อ๋อ เจ้าหัน 70 เท่าใด บ่แม่นรุ่นยายนุชบ่
นายนุชบ้านดงมันนี่บ่
บ้านหาไส้หันแหม
โอ้
ฮะ
ไล่ๆ กันนะกับเรา
เราไปแล้วได้อีแม่คอยหัน
เนี่ย โตเป็นลูกของนุชน่ะ
ก็เป็นลูกอีแม่นุช
โอ้
เราไปแล้วได้พ่อเอ้ย
ไปแล้วเนาะ
ไปแล้ว ใช่ละคน ยายนาง แม่นาง
เด้
เอาไปทางใดล่ะบัดนี้
นี่เด้ เขาไปนี่ รอดไปนี่ นี่ นี่
ลอดเขามานี่บ่ เอางัวอันบ่ซนข่อยบ่ ข่อยก็ย่านอยู่ได้พ่อ เขาจะได้พ่อ เอาลอดก็ได้พ่อ เอาตัวนี้ก็ได้นี่ โอ้ย พ่อมีแฮง <laughs> ดึงไว้จะได้ละบาดนี้ โอ้ย จะเสียหายลอดจังได๋บาดนี้
ลอด เบิ่ง ลอดเด้อ
ลอดสิบ่
โอ้ โตเป็นลูกแม่นุช
โอ้ย ลูกยายนุช รู้จักยายนุชอยู่บ่อีพ่อ
โอ้ย เราเป็นเสี่ยวในเฮือนนั่นแหละ
เอ้า
ไปคือกัน
ผู้ใด
ในกาบน่ะนะ
เอ๊ะ แน่ ประจำเดียวผู้ใดเนาะ
โอ้ย บ่ได้เลย
ข้อยก็ไปเฮินอยู่วังหัน ไปเฮินเฮาดุอยู่ แม่นบ่ล่ะ จำข้อยบ่ได้หัน
แล้ว
โอ้ เฮาก็บ่จำเลย จำลูกสาวก็บ่ได้บาดนี้
<laughs>
อีแม่ไปแล้ว แม่กาบก็ไปก่อนเนาะ
เออ จักแล้ว
ฝากไปกินถ่านอยู่ได้
เออ ได้ยินอยู่เขา
จ้า ว่าอยู่ หนูนี่ล่ะไปกินถ่าน เจออีพ่อเจ้าของกับบ่จักพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่เว้าบ่เอิ้นชื่อบ่ฮู้นะพ่อเนาะ ไปทางใดล่ะบาดนี้ ฮะ ย่างลัดงัวไปนี่บ่ ลอดงัวไปนี่ งัวบ่ชนคนบ่นี่ โอ้ย ฮู้เบิดบ่ โอ้ ตัวใดน้อบาดนี้ มันคือเป็นตาแพงแท้ หื โอ้ เป็นตาแพงอยู่อัน มันฮู้อยู่ตัวนี้แม่ ฮะ ไปแล้ว <laughs> โอ้ คือคักแท้หม่องนี่ บ่แม่นหม่องเจ้าฝันได้เลขนี่บ่นี่ฮะ
บ่ แม่ฝันอยู่เฮือน บ่ได้ฝันอยู่
โอ้ บ่ เดี๋ยวเด้อ แม่หวัดดีค่ะ
จ้า
โอ้ย หม่องนี้คักคักพี่น้อง อันบรรยากาศดี เจ๊ตังเดินทางมาเลยนะคะ มากับลูกชายแม่ จ้า เอา มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้อง มาสิได้
เพิ่นก็คุยกัน ติดตามอยู่ติ
ฮะ มีเอฟซีเพิ่นก็ถามอยู่ว่า แม่หายไปไส
ยับเข้ามาพี้แม่ลูก ยับก่อน
ได้อยู่ มันย้อนแสงติล่ะ หนูต้องไปอยู่ฝั่งพุ้น มันแสงมันย้อน มันบ่เห็นแม่ชัด
เอาซั่น แม่สิอวยหน้ามาทาง
โอ้ย ชัดบาดนี้ คือบรรยากาศดีแท้บะ โอ้ย ชัดแม่ตกหันได้
บ่ตก
สัดสัดสัด เอาลงนี้ก็น่าแป๊บนึง
อืม
โอ้ยเย็นดีแท้นี่ ก็ได้ตะเคคักแท้
แม่ก็ซับไม้ไผ่เฮ็ดละบ่
บ่
อืม
ผู้ใดเฮ็ดให้
ก็แฟนแล้ว
โอ้
เราไปเบิ่งเขาอัดเฟือง
ค่ะ เอาเป็นจังไดบาดนี้แม่ FC มาหอดมาถึงล่ะ มันเป็นจังไดโทรไปบ่รับสายติ
เออโทรไปบ่รับสาย
โอ้เจ๊ตังบ่รับสายแม่ว่า
อืม
เอาบัดนี้มาหอดมาถึงแล้วเว้าก็ดู
เออหวัดดี FC ทุกท่านจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่อีกครั้งนะคะ แม่นางรายงานตัวเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
นะคะ เพราะว่าไอ้แม่ว่าเจ๊ตังบ่มาเนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็เลยบ่เห็นกัน เดี๋ยวตั้งกล้องใหม่ก่อนพี่น้อง ท่านผู้ชมเห็นบ่เนาะเดี๋ยวเด้อ ย่านเพิ่นบ่เห็น ตั้งกล้องก่อนนะคะ
โอ้ยจะแม่นมาบางหันจะแม่นเพิ่นสิเข้าคัก
หืม
แม่นมางวดบางหันจะแม่นเพิ่นสิเข้าคักจะแม่นว่าได้คัก
น่ะได้แบบใดละบาดนี้
ก็ได้แต่ตัวอันเพิ่นอันยายพันเห็นหนอนในหูหลานเนาะยายก็ขวดออกมาหนอนเต็มกำมือผันมีผู้หนึ่งนั่งอยู่ข้าง38เด้อซั่นเพิ่นว่าความเดียวนั่นยายหอนหูเมือ
อีแม่ ฝัน
อืมฝัน
หนูเห็นแต่เบอร์โทรอยู่แต่ว่ามันมาบ่ได้
เออก็แม่น
หนูก็อันบ่ได้โทรกลับเนาะเพราะว่ามันอันมันกระชั้นชิดแล้วมันบ่ทัน
ก็คิดว่าอันโอ๊ยเพิ่นไปทางไกลแล้วอัน
ค่ะ
พันต่องวดเริ่มแรกเด้ออันงวดที่ผ่านมานี่นะ
ค่ะ
อันเขาจะเอาเด็กน้อยมาให้ยายสองคน เอ้าก็คือเอามาให้จังซี่ก็ได้แพงแท้เด็กน้อยอันนั้นยายก็เอานะ
ค่ะ
บัดมอเลขที่ออกวันที่10 15คืนวันที่15นี่ยายมาพันอีกบัดนี้พันนอนเขาหูหลานนะปวดออกมีแต่โตนอนเต็มกำมืออันนี้พันมีผู้หนึ่งนั่งอยู่ข้าง38เด้อสันเพิ่นว่า
โอ้ย เขาทั้งบนทั้งล่างบ่แม่
เขาทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ แม่จ๋าแม่เอาเบอร์โทรให้ FC ก็ได้เนาะเทื่อเพิ่นอันนั้นเนาะค่ะเนาะ
อันงวดนี้พันต่องวดนี่คือเป็นจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะแม่
ยายอันก็จักไปยังดอกเขาแต่ว่าบ่แม่นอยู่เขตเฮาดอกอันรถน่ะ
ค่ะ
เขาแต่แม่นรถเจ้าของ เขาเจ้าคนอีหยังขึ้นเต็มก้นรถ
ค่ะ อันนี้ฝันใหม่
พันใหม่อันที่ต่องวดที่วันที่1ที่มานี่
อ๋อค่ะแม่ ฝันต่อหางเลขบ่ค่ะแม่
แม่นค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่า โอ้ นอนตื่นขึ้นก็มันก็แจ้งแล้วตี 5 แล้ว
อืมค่ะแม่
อันต่องวดได้อันนี้
อืม
ยายก็เลยถามว่าเอามันทะเบียนรถเฮานั่นมัน388บ่แม่นแม่นแม่นว่าซั่นลูกชายว่า
อื ม388
แม่นค่ะ
งวดที่แล้วก็ออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
แต่ว่างวดนี้มาฝันอีก
มาพันอีก
อ่า
มันคนละเรื่องมันคนละช่วงอยู่อัน
มันคนละสุดมันคนละรอบ
มันคนละรอบแต่ว่าหวยออกนะมาพันเขาเอาของขึ้นรถมันเต็มก้นรถนะ
อื ม อืม
มันก็บ่แน่เนาะจังว่ายายหนักที่สุดคือ88
อ๋อ38มันออกไปแล้ว มันแม่ก็เลยคิดว่ามันจะเหลืออยู่88
แม่น
เพราะว่ามันหนักอยู่ในรถเฮานี่มันแม่นบ่
มันเต็มอยู่ในรถท้ายรถเลย
มันเต็มอยู่รถ มันเต็มอยู่ท้ายรถเลย โอ้ค่ะ
หอยจนเห็นว่าจังได้อันรถพุ่มพวงอันที่เขาหอยของไปใส่น่ะ
ของนั่น
แม่น
เต็มรถ
เต็มรถ
หนักอึ้งตึงบ่แม่ ค่ะ
ก็เลยว่าโอ้ยลูกเอ้ยสาธุคันสิโพดสิพายก็
ค่ะแม่
ให้เพิ่นหาไว้ในเด้อลูกเอ้ยอันถ้าแต่ว่าอันมันก็คือเนาะบ้านเลขที่มันก็83เนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันเขาก็ว่าสิมาวันที่24มันเคยออก
อืมหมายความว่า
อันรถ อยู่ในเฮือนนะ
มันเคยออกแบบนี้ช่วงนี้บ่แม่
มันเคยออกว่าแม่น
ค่ะ
ก็เลยว่าโอ้บอกกับสาธุเนาะ
ค่ะ
เขาอีกแน่อันพันมันก็บ่ได้เกี่ยวกันกับรถบ่ได้คิดหยังกับรถนะ
จ้ะบ่ได้คิดแต่ฝันถึง
ฝันถึง
อื
แต่ว่าเขาเอาของให้นี่ให้หลายจนบ่มีหม้องสิวาง
ม อืม เอาขึ้นเต็มรถเลยบ่คะแม่อืม
เอาขึ้นรถ เอาขึ้นเต็มรถเลย
ค่ะ แม่ก็เลยคิดว่าบ่แน่เลขรถอาจจะเข้าอีก
นั่นแหละ
แต่ว่าเลขหน้ามันเข้าไปแล้ว
เลขน้ำมันเข้าไปแล้ว
มันเหลืออยู่88สิบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
อืม บ้านเลขที่แม่เท่าใดคะ
83
83ก็ออกไปแล้วอีก
แม่น
โอ้ พี่น้องก็บ่แน่มันก็มีบนมีล่างเนาะ
จ้ะ
กันไว้ก็ได้เนาะแม่เนาะ
ก็เลยว่าอันหนักใจที่สุดคือ88
ค่ะ
มันก็มีสามตัวเนาะสามตัวหน้าสามตัวหลังถ้าหาเพิ่นออกไปเพิ่นก็สิมาออกตัวนี้ก็เป็นได้
ค่ะแม่ อืม ค่ะ อื
สามหน้าสามหลัง
ม ค่ะ
ก็เลยว่าเอ้ยลูกเอ้ยหาไว้ให้แม่แน่เด้ออันที่พันอันงวดก่อนน่ะก็คือกันเด้ลูกหลาหาให้แม่แน่เด้อ
อืม ค่ะ
22
อืม หาให้
เพราะว่าเด็กน้อยนั่นมันคัน12 นำเด้อบอกเพิ่น
ค่ะ อืม
อันบอกหลานน่ะนะเขาอยู่กรุงเทพ
12กับ 22
มันอันหมดเพิ่นว่าเลขหนึ่งน่ะมีแต่อันว่าซั่น
อ๋อ งวดที่แล้วฝันได้ก็ให้เขาหาให้อยู่แต่มันอั้น
หลักหนึ่ง มันอันเขาว่า
ค่ะ
ก็ไล่มาฮอด13 14พี่ละ
ค่ะ
มันเขาอันเบิดก็เลยบ่ได้
บัดได้ก็ได้ตัวมันบ่ถึงเนาะแม่เนาะนะคะ ก็คือว่าจั่งซี้เด้อพี่น้องงวดที่แล้วนะคะ คือแม่นางนี่ก็คือเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วเพิ่นโทรหาแอดมินอยู่ แต่ว่ามันช่วงจังหวะที่ว่าเลขมันก็ใกล้สิออกแล้วแอดมินเลยบ่ได้ลงนะคะ
แม่น
พอดีมาเห็นไอ้เบอร์
มัน ฝันวันที่15เนาะตื่นมาก็เลขออกวันที่16อันฝันอันนั้น
ค่ะ แม่โทรไปอยู่มันเวลาใกล้กระชั้นชิดหนูเลยบ่ได้ลงเพราะว่าคิดว่า
แม่ จ้ะ
FC ก็คือสิแบบ มันสิบ่ทันน่ะนะก็เลยบ่ได้ลง
แม่น แม่น
บัดนี้ก็เลยว่า ถือว่างวดที่แล้วน่ะเพิ่นได้เลขก็จริง แต่เราบ่ได้ลงคลิป แต่มื้อนี้ก็สิขออนุญาตเอาคลิปมาลงให้
จ้ะ
FC บ่แน่เทื่อ คุณแม่เพิ่นฝันแม่นต่องวดเนาะค่ะเนาะแม่นาง
จ้ะ ผันต่องวดอยู่งวดนี้ก็ได้แต่ว่า
งวดที่แล้วนะคือฝันเห็นเด็กน้อยเนาะแม่เนาะ
ฝันเด็กน้อยเขาเอามาให้เลยสองคน
เด็กน้อยเอามาให้สองคน เด็กน้อยนี่เป็นหนึ่งบ่แม่
เออเขา แม่นเป็นหนึ่งแล้วมัน
สองก็เป็นสองสิบ่
ออก 21ตัว
แมน 221
221 บัดนี้มอมาวันที่15นี่มาพันอีกบัดนี้พันนอนเขาหูลูก
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยขวดนอนออกมาคนข้างๆเนี่ยว่า
โอ
38ไหนนะ
้
โอ้ยจำเป็น
คนข้างขวางเพิ่นมาเอิ้นเละใส่อีก
เออ38 นะเท่านั้น
ว่า 38เว้าชัดๆเลยบ่
เออรถหูเมื่อบัดนี้
เพิ่นฮ้องดังอยู่บ่แม่
ว้ายก็ดังขนาดเนาะ
โอ้
38ซั่นเพิ่นว่าคือจังเจ้ากับข่อยเขาผัดนั่งอยู่ข้างจังซี่
ค่ะ ค่ะ
ข่อยกับหลานผัดนั่งอยู่จังซี่อันโคตรขวนนอนออกในหู
ค่ะ ได้ยินคักบ่ให้ถามแหน่
โอ้ แม่ยิงคักๆ โอ้
แสดงว่าฝันสองเทื่อเนาะรอบที่แล้ว
พันสองเทื่องวดว่าหันนั้น
แสดงว่าเพิ่นย้ำตัวเลขเฮาคือดวงบ่มีแท้อีแม่
บ่มีดวงก็จะว่าแม่
ดวงบ่สัมพันธ์กันแท้นี่ฮะ
ตื่นลุกมาแม่ก็เผาออกมาหางัวนี่นะ
หนูก็เห็นเบอร์โทรแม่อยู่แต่ว่าหนูอั่นเอ้าว่ะลงบ่ทันแล้วล่ะพี่น้องก็ลงไป
นอนลง เออ
FC บัดสิด่าอีกก็ว่ามันมาบอกช้าแท้สิว่าจั่งซี้นะเลยบ่ได้ลงแม่
แต่ว่าเลขหลักหนึ่งนั้น อันปัดโทรให้หลานซื้อให้
แต่ว่าก็
บ่ได้
บอกเขาซื้อให้อยู่แม่นบ่
เออมันบ่ได้
เป็นเลขอั้นเนาะแม่เนาะ
มันเป็นเลขอันว่าหั่น
ค่ะ เอาพี่น้องงวดที่แล้วก็ถือว่าคุณแม่ฝันแม่นนะคะ ก็คือฝันเห็นเด็กน้อยสองคนเป็น21แล้วก็มีคนร้องบอกนะคะ บอกว่า38
38บ่แม่นคืนเดียวกันเด้อันที่เว้า
ดังส่ำใดเพิ่นบอกนั่น
โอ้ย
เพิ่นฮ้องดังส่ำใด
38 38เขาว่า เอ
38 38สิบ่
อ
โอ้
เว้าก็สาธุจะแม่นเพิ่นอยากให้ได้แต่ว่าเว้าก็สาธุอันนี้เรื่องนี่
เจ้าที่คือหยังแม่ฝันอยู่เรือนหรือฝันอยู่นา
จะ อยู่ เฮือน
บ่แม่นผีนานี่บ่ไปหาแม่บ่
แล้ว
บ่ เคยได้นำเพิ่นอยู่บ่เจ้าไร่เจ้านา
อันเจ้าให้เจ้าหน้านี่ก็ อันเทื่อนึงเนาะ แต่ว่าบ่อันนั้นก็มัน แม่ผัดใส่เยอะแบบว่าใส่อยู่ในห้อง
ค่ะ ใส่เหยอใส่แยงนี่บ่
เออ อันมันอันห้อยไตนะ
จ้ะ ค่ะแม่
37ออก37 อีหลีอยู่
โอ้
ในหน้านี่เด้
จ้ะ
ในห้องเห็นอยู่ตอนเจ้า
เห็นอยู่
ขามไปขามมา
ค่ะ
อันนี้ เพิ่นก็ออกให้คักอยู่ แต่แต่ละหอยเนาะหอยเพิ่นไตเนาะมันแย้งมันก็เป็นอันน่ะ
ค่ะ เป็นตัวเลขเลย
เป็นตัวเลขเลย ก็ได้อยู่ดอกเทือนั้น
ค่ะ
30 บาท
เอาบัดนี้ งวดนี้เด้อพี่น้อง
งวดนี้นั้น
ย้ำความฝันได้แม่
แม่พันว่า
ค่ะแม่
มันเขาจะเอาของขึ้นรถเต็มถ่ายรถจนบ่มีหมองหอย
ค่ะ
อันของอยู่ในรถนะ
หลายบ่แม่
หลายก็จะว่าบัด
มีหยังแน่แม่ มีหยังแน่อยู่ในรถ
แบบว่าเขาจะใส่ถุงปุ๋ยใส่ถุงหยังอะนะแล้วใส่อันถุงกอบแก็บอีหยังหอยใส่
อย่าคือรถพุ่มพวงนี่บ่
แมนคือรถพุ่มพวงนี่ก็จังมีหยังแหน่มีหยังแหน่แต่ว่าเขาขนขึ้นหันมันเต็มรถนะ
โอ้ มีคนขนขึ้น
เออมีคนขนขึ้นหอยหอย
ขนหลายจนเต็มพุ่นบ่คะ
จนเต็ม ก็ตื่นขึ้นมาก็เลยโทรว่าลูกเอ้ยอันเลขรถหมู่เฮานั่น388บ่
ค่ะ ค่ะ
แม่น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 ซั่นเพิ่นว่า ก็เขาก็สิมาวันที่24เดือนหน้านี่ล่ะ
ค่ะแม่
ปกติมันก็เคยออก กันแต่ว่าเขาสิอวยมาบ้านบ่ออกเลขรถก็ออกเลขเฮือนนะ
ค่ะ
มันปัดออกไปแล้วเลขเฮือนบัดนี้
บ่ออกเลขรถก็ออกเลขเฮือน เลขเฮือนก็ออกไปแล้ว
เลข
เลขข้างหน้ารถก็ออกไปแล้ว เหลือแต่ตัวท้ายมัน88สิบ่แม่
แม่นแม่นแม่นค่ะยังแต่88ที่หนักใจที่สุดคือ88เดือน
นักอึ้งตึงบ่ตัวนี้
นักอึ้งตึงอยู่กันจะว่า
ถ้าแม่นจัดก็จัดหนักตัวนี้บ่
จัดหนักตัวนี้แล้ว88 นี่แหละ
อ๋อ
คันออกวันเสาร์นี่ก็แน่นอนอยู่เด้มันเบิ้ลเลขวันเสาร์
แม่นบ่แม่
แม่น
เลขสัญจรพร้อมได้งวดนี้
บ่
เชียงใหม่ว่าซั่น เลขสัญจรแม่ อะไรก็เกิดขึ้นได้เด้อบัด
แม่น <laughs>
<laughs> เอาพี่น้องนะคะ ก็จะสรุปนะคะ ว่าเป็นตัวเลขแนวทางของแม่นางนะคะ แม่นางฝันแม่นนะคะ งวดที่แล้วก็ถือว่าฝันได้21แล้วก็38นะคะ อย่าถามนะคะว่าทำไมไม่มีคลิป เพราะว่าไม่ได้ลงนะคะ ต้องบอกไว้ก่อน
บ่ได้ลงมัน
เดี๋ยว FC จะถามนะคะ
กันนะ
ว่าทำไมไม่ลงคลิป มันบางเทื่อเข้าไปไล่หมองไล่บอนนะคะ มันก็จะมาบ่ทัน
แม่ก็คิดว่าลูกไปอันไกลอยู่หม้องหันโทรแล้วก็บ่อันนั้น
แม่นค่ะแม่ บางเทื่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ช่วงงานศพแม่พอดี ยายเพิ่นเสียหนูก็เลยยากๆแน่หนูก็เฮ็ดคลิปบ่ค่อยทัน นะคะ ก็สรุปนะคะ แม่อันฝากเบอร์โทรไว้แน่
เบอร์โทรก็ตัวเก่านั่นล่ะบ่
อ่ะแม่จำได้บ่เว้าซะก่อนก็ได้
อันเบอร์โทรนี่มัน
เพราะว่าหนูบ่ได้เอาแนวจดมานำนี่มัน
096
096
979
979
8570
8570เอาทวนอีกครั้ง
096
096
979
979
8570
8570สำหรับตัวเลขงวดนี้1 ธันวาคม พ.ศ. 2567แม่
อืม
เน้นตัวใดแม่
เน้น 88
88
แม่นหางเดียวนี่ล่ะ
กับหยัง หางเดียวเม็ดเดียวบ่
จ้ะ
ย้ำเลย
ย้ำเลย
ตัวใดแม่
88
88นะคะอ่ะสรุปแม่นางย้ำตัวนี้นะคะ88นะคะฝันต่องวดนะแม่เนาะ
จ้ะ พันตองวด
ค่ะแม่ขอบคุณหลายๆจ้า
จ้า
อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็ย้ำเป็นเพียงแนวทางนะคะใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็สำหรับถ้าแอดมินมาไม่ทันนะคะใครที่ฟังเบอร์โทรแม่แล้วก็จดนะคะสามารถโทรมาถามคุณแม่ได้นะคะใครที่อยากได้แนวทางตัวเลขของแม่นางนะคะขอบคุณค่ะ